สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับมาต่อที่ข่าวดีของผู้ประกันตนกันบ้างนะครับถือว่าเป็นข่าวดีจากกระทรวงแรงงานนะครับวันนี้เขาบอกว่ามีการคลอดตัวเลขโปรแกรมชื่อว่า515นะครับซึ่งไม่ใช่หวยนะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขข่าวดีที่จะมาบอกผู้ประกันตนนะครับ
ค่ะ
โดยกระทรวงแรงงานมีการเขาเรียกว่าจัดโปรโมชั่นหนักเลยฮะเตรียมเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับเขาเรียกว่าการรักษาด่วนนะครับในกลุ่ม5โรคนะครับแล้วก็ใช้เวลาเพียง15วันด้วยครับ
ค่ะ แล้วถ้ามันออกจริงๆ515ทำไงอะ
ก็ถือว่าล็อกเลขฮะ
เอามา
หรือเปล่า
ไม่ก็ถือเป็นเรื่องโชคดีสิคุณก้องค่ะ
อ๋อ นึกว่าล็อกเลข
ใช่ฟังเรื่องนี้แล้วยิ้มออกได้หน่อยคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะเป็นประธานในพิธีลงนามนะคะบันทึกข้อตกลงโครงการ
ครับ
SSO 515 ให้การบริการทางการแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงการรักษาของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมระหว่างสำนักงานประกันสังคมและสถานพยาบาลที่เข้าร่วมทำบันทึกข้อตกลงทั้ง 74 แห่งค่ะโดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงานผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมรวมทั้งผู้บริหารสถานพยาบาล 74 แห่งให้การต้อนรับนายพิพัฒน์เปิดเผยด้วยนะคะว่ากระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลความเจ็บปวดนะคะการเจ็บป่วยของผู้ประกันตนที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือทำหัตถการในสถานพยาบาลของประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมสำนักงานประกันสังคมจึงได้มีการพิจารณาสถานพยาบาลเข้าร่วมเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ประกันตนเข้าถึงการรักษาได้มากขึ้นรวมทั้งเพิ่มสถานพยาบาลทั้งหมดเป็น 74 แห่งทั่วประเทศซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณพิพัฒน์เชื่อมั่นว่าการทำบันทึกข้อตกลงโครงการ SSO 515 การให้บริการทางการแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือการทำหัตถการนำร่องใน 5 กลุ่มโรคซึ่งก็มีโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดและสมองโรคนิ่วในไตและในถุงน้ำดีการผ่าตัดมะเร็งเต้านมการผ่าตัดก้อนเนื้อที่มดลูกหรือรังไข่ค่ะจะทำให้ผู้ประกันตนได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้รวดเร็วขึ้นลดระยะเวลาในการรอคอยภาวะแทรกซ้อนไม่ให้มีอาการของโรคที่มีความรุนแรงมากขึ้นได้อีกทั้งยังช่วยลดระยะเวลาในการพักฟื้นด้วยค่ะส่งผลให้ผู้ประกันตนสามารถกลับไปทำงานได้อย่างรวดเร็วดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์โดยตรงให้กับสถานพยาบาลที่ทำบันทึกข้อตกลงนะคะผู้ประกันตนก็เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรับบริการแต่อย่างใดจึงนับได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถช่วยเหลือผู้ประกันตนได้อย่างแท้จริงค่ะ
ครับด้านของนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็กล่าวนะฮะว่าจากรายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคมครับที่ได้ร่วมกับสถานพยาบาลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 จนถึง 30 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยเข้ารับการทำหัตถการแล้วนะครับจำนวนทั้งสิ้น 8,620 ราย ซึ่งจากการประเมินผลนะครับ พบว่าผู้ประกันตนมีความพึงพอใจ ที่ได้รับการรักษาเป็นไปตามเกณฑ์และระยะเวลาที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด โดยไม่มีอัตราการเสียชีวิตครับ แต่อย่างไรก็ดี ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการได้ที่นะครับ www.sso.go.th นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดข้อมูลรายชื่อสถานบริการ ให้บริการทางการแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการเข้าถึงการรักษาของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะครับ ในส่วนของระยะเวลาดำเนินโครงการก็จะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 และเมื่อดำเนินการโครงการแล้วเสร็จ ทางสำนักงานประกันสังคมเองครับจะมีการติดตามและประเมินผลนะครับ เพื่อนำมันไปพัฒนาต่อยอดการบริการทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ โดยบูรณาการงานด้านบริการทางการแพทย์อย่างเหมาะสม เท่าเทียมมีคุณภาพ เพื่อผู้ประกันตนได้รับประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ
515 นะคะ
ครับ
ก็ถือว่า
5 โรคร้าย 15 วัน
เพิ่มประสิทธิภาพรักษา
ครับ
ด่วน 5 โรคภายใน
ครับ
15 วันค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆของในเรื่องของกระทรวงแรงงานด้วยเนาะ
ครับ
เราก็หนึ่งในฐานะผู้ใช้แรงงานค่ะ ถ้ามีอะไรที่สามารถโปรเทคอย่างนี้ได้อะลุยทำงานกันต่อไปได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับผม